เมื่อวานเพิ่งหว่านกระเจี๊ยบเขียวไป นะครับ วันนี้ ฝนตกครับผม แล้วก็เลยมาดูระบบระบายน้ำที่ทำไว้นะครับ จุดนี้เป็นร่องน้ำนะ สงสัยต้องจะได้ใช้กล้องระดับวัดใหม่แล้วล่ะ เพราะว่า <laughs> ตรงนี้มันสูงครับผม จุดต้นพยุงอยู่เนี่ยมันสูงก็คือ นี่น้ำมันไปไม่ได้แล้วมันขังนะครับ แต่ตอนนี้รถแมคโครเข้ายาก แล้วก็มาแซมมันตรงหัวร่องนะครับ นี่ แล้วก็ถั่วเขียวนะครับ นี่ที่ปลูกแซมไว้ ก็เกิดเดี๋ยวฝนตกอีกวันสองวันก็เดี๋ยวจะมาใส่ปุ๋ย แล้วก็แท็กร่องดึงร่องขึ้น เพราะว่าวันนี้ไปซื้อปุ๋ยมาแล้วครับผม ก็คือปุ๋ยจะเป็นสูตร 15 15 แล้วก็ 0060 นะครับ อาจจะผสมกันแล้วก็ค่อยเอามา มิก แล้วก็หว่านนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้ 15 15 เยอะกว่า 0060 นะครับ ผสมอาจจะ 1 ต่อ 4 ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันเรายังอายุ 1 เดือน นะครับ อันนี้คืออายุ 1 เดือนแล้วนะครับ วันที่ 7 แต่ปลูกวันที่ 8 ก็ตีไปว่าเป็น 1 เดือนนะครับ แล้วก็ ผมก็ได้นำปุ๋ยส่วนหนึ่งนะครับ 2 กิโลไป หมักกับ ที่ผม ทำไว้ก็คือปุ๋ยหมัก จากเศษฟางนะครับ ตอนนี้เป็นดินดำแล้วนะครับ ก็จะเอามาหมักแล้วก็ใส่จุลินทรีย์พด1พด2ที่ผมหมัก ใส่ลงไปด้วยพด2เนี่ยจะหมักใส่น้ำขี้หมูแล้วก็น้ำหมักผลไม้ก็จะเอาผสมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ ขยายปุ๋ย เคมีอินทรีย์นะครับ จาก 2 กิโลเนี่ย ในอัตราส่วนของปุ๋ยหมัก 25 กิโลก็จะได้ ปุ๋ยหมักถึง 4 เท่านะครับปุ๋ยเคมีถึง 4 เท่าก็คือ น่าจะได้ประมาณ เท่ากับว่าปุ๋ยเคมีกระสอบหนึ่งนะครับ แล้วก็หว่าน 1 กระสอบจะใช้ 1 ไร่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็มาสำรวจแปลงมัน มาดูระบบระบายน้ำหน่อย ก็ นี่ ไม่มีปัญหา หญ้าก็ ตอนนี้ก็คือหญ้าเกิดรอบ2แล้วนะ ก็ ดาหญ้าไปแล้วหญ้าเกิดขึ้นมาใหม่อีก ก็